สวัสดีครับเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคุณครู ในครั้งนี้เราจะมาคุยกันในเนื้อหารายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับ เรื่องของการใช้งานอินเทอร์เน็ต คุณครูคิดว่าทุกคนนะครับ นักเรียนทุกคนเคยใช้งานอินเทอร์เน็ตแน่นอนนะครับ แต่ว่านักเรียนอาจจะยังไม่รู้ความหมายของอินเทอร์เน็ต นะเรามาเรียนรู้ความหมายของอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ อินเทอร์เน็ตเขาบอกว่ามันก็คือเครือข่ายของคอมพิวเตอร์ นะที่มันเชื่อมต่อถึงกัน จำนวนมากเลยนะครับ ครอบคลุมทั่วโลก นะผ่านระบบเครือข่าย ไม่ว่าจะอยู่ที่ ประเทศไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อ ถึงกันได้ผ่านเครือข่ายของระบบอินเทอร์เน็ต เพียงแค่มีเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ต ก็สามารถติดต่อสื่อสาร สามารถใช้งานได้ พอเรารู้ความหมายของอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ เรื่องแรกที่เราจะมาเรียนรู้ต่อก็คือ ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ นะครับ หรือว่าอีเมล นะก็คือการรับส่งข้อมูล ในรูปแบบของจดหมาย นะครับ แต่สามารถส่ง ได้ทั้งเอกสาร รูปภาพ วิดีโอ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าคนที่เราจะส่งข้อมูลให้จะอยู่ที่ไหนก็ตาม บนโลกนี้ นะเราสามารถส่ง ถึงได้อย่างรวดเร็ว เพียงแค่มี คอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์ แล้วก็มีระบบอินเทอร์เน็ต โปรแกรมที่นิยมใช้งานก็จะเป็น Hotmail นะครับ Hotmail Gmail นะก็นิยมใช้ ในการรับส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ หัวข้อต่อมานะครับ การสนทนาผ่านเครือข่าย หรือว่าที่เราเรียกว่าแชท นะครับ เป็นการ บริการ สนทนาแลกเปลี่ยนข้อมูล หรือการประชุม หรือแม้กระทั่งการเรียนออนไลน์ที่กำลัง ใช้อยู่นะครับ ที่นักเรียนมีหลายๆวิชาที่คุณครูสอนผ่านออนไลน์ นะครับ สามารถเห็นหน้าเห็นตาพูดคุยกันได้ ส่งเอกสาร ส่งรูปภาพถึงกันได้ ผ่านโปรแกรมออนไลน์ โปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่พวกเราคุ้นเคยหรืออาจจะเคยใช้งานอยู่เป็นประจำก็เช่น แอปพลิเคชัน Zoom นะครับ โปรแกรม Zoom แอปพลิเคชันหรือโปรแกรม Google Meet นะครับ แอปพลิเคชันหรือโปรแกรม ไลน์ แอปพลิเคชัน Messenger เป็นต้นนะครับ พวกนี้ก็นักเรียนอาจจะได้เคยใช้งานในบางโปรแกรมแล้ว ในหัวข้อถัดมานี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของเว็บไซต์นะเว็บไซต์เว็บไซต์ก็คือเป็นบริการเครือข่ายที่ รวบรวมข้อมูลต่างๆเอาไว้ นะครับโดยที่เราเข้าไปที่เว็บนั้นเว็บหรือโฮมเพจนั้นแล้วเราก็จะพบข้อมูลความรู้ข้อมูลความบันเทิง นะที่นักเรียนต้องการ นะครับอาจจะเป็น เว็บไซต์แหล่งความรู้ต่างๆเช่น วิกิพีเดีย สนุก ดอท คอม นะแล้วก็มีเว็บไซต์แหล่งความรู้อีกเยอะแยะนะครับเป็นร้อยเป็นพันเว็บไซต์ เว็บไซต์ที่เกี่ยวกับความบันเทิงเช่นซีรีส์หนังนะหนังเกาหลีหลายๆคนติดซีรีส์นะโดยเฉพาะช่วงนี้ on hand อยู่บ้านเนี่ยอาจจะดูซีรีส์กัน เพลินเลยนะครับ เว็บไซต์เกี่ยวกับพวกคลิปวิดีโอเช่น YouTube นะครับอันนี้นักเรียนก็คงคุ้นเคยดี คงได้เข้าไปดู กันอยู่บ่อยๆนะครับ อันนี้คือตัวอย่างในส่วนของหัวข้อเว็บไซต์ หัวข้อต่อมาครับเรื่องของชุมชนออนไลน์ ตัวนี้เป็นในส่วนของ เครือข่ายนะครับที่ผู้ใช้ผู้ใช้งานนะเครือข่ายที่ผู้ใช้งานสามารถ ติดต่อสื่อสารระหว่างกลุ่มเพื่อน นะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แบ่งปันเกี่ยวกับรูปภาพหรือวิดีโอ นะครับให้กับเพื่อนให้กับกลุ่มเพื่อน ได้เห็น นะโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่พวกเราคุ้นเคยก็เช่น Facebook นะคิดว่าหลายๆคนมีแน่นอนนะครับประเทศไทยหรือคนไทยเนี่ย นะครับเล่น Facebook ค่อนข้างเยอะติดอันดับต้นๆของโลกเลยแหละนะครับ Twitter นะก็เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชัน ที่คนนิยมใช้ Instagram นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่ อยู่ในกลุ่มของ สื่อ สังคมออนไลน์หรือชุมชนออนไลน์ที่พวกเราอาจจะคุ้นเคยแล้วก็ได้ใช้งาน นะ สำหรับเนื้อหาครั้งนี้เราก็คุยกันเพียงเท่านี้ก่อน นะครับเดี๋ยวเราจะต่อกันในตอนที่สอง นะแล้วก็พบกันใหม่นะครับในตอนที่สอง สวัสดีครับ